กุ้ง หาผัวฝรั่งให้แน่ว่าติ สาวๆ เรียกร้องมา เอาบักมันดีๆ เด้อ เอาบักมันรวยๆ เด้อว่าติ โอ้ย พวกเจ้าก็ได้เนาะ เดี๋ยวเบิ่งเจ้าของ อยากเรียกร้องเอาบักดีๆ บักรวยๆ เดี๋ยวเบิ่งเจ้าของเนี่ย เฮ็ดเตบเสบอยู่คืน เห็ดเผิ้งอันเปียน้ำนี่แหม เห็ดเผิ้งเฒ่าเปียน้ำนี่แหม <laughs> แต่เจ้าของยังอยากได้สิ่งดีๆ เนาะ บัดฝรั่งมันก็สิบ่อยากได้สิ่งดีๆ ให้กับมันบ่ หรือสิแม่นแต่เจ้าของหั่นบ่อยากได้สิ่งดีๆ ให้กับเจ้าของแหม แม่นบ่ หมู่เจ้าว่า แม่นเด้เนาะ ฝรั่งมันก็อยากได้แบบสิ่งดีๆ ให้กับมันคือกัน แต่ขนาดหมู่เจ้ายังอยากได้สิ่งดีๆ ให้กับเจ้าของแม่นบ่ อยากได้ดีๆ จังซั่น อยากได้ดีๆ จังซี่ อยากได้รวยๆ จังซั่น จังซี่ แม่นบ่ มันจะสิได้อยู่บ่ ซ่อมเบิ่งมันก็สิพอได้อยู่บ่ ขนาดว่าไปหาแท้ๆ ก็ยังบ่ได้เนาะ บัดสิมาให้หมู่หาให้ มันสิหาได้บ่ ก็สิหาให้บ่ หึ แต่ไปออกโรงเองก็ยังบ่ได้อยู่ แม่นบ่ค่ะ ขนาดว่าลดราคามันเหลือ 250 มันยังบ่เอาแหม มันบืนหนี ยันรอดล้มรอดตายพุ้นเด้ มันบ่เอาเด้ มันย้านแหม คิดเบิ่งส่ำนั้นก็รู้ตั๊วเนาะว่ามันบ่ได้แหม มันบ่ผ่านแหม คันมันสิได้ง่ายปานนั้น เขาก็รวยกันเบิดบ้าน ผู้ชายไทยก็เป็นหมันเบิดแล้ววะ <laughs> เนาะค่ะเนาะ ฝรั่งมันก็คนคือกันกับเฮาหั่นล่ะ แต่เฮายังได้สิ่งดีๆ กับเจ้าของแม่นบ่ ฝรั่งเขาก็จะได้สิ่งดีๆ ให้กับเขาคือกัน คิดเห็นใจเขาใจเฮาเนาะ ว่าแม่นว่าแต่ก่อนอยากได้อย่างเดียวเด้ แม่นบ่ค่ะ ฝรั่งเขาก็เรียกเรื่องกับเจ้าของนั่นล่ะ เจ้าของก็ยังเรียกเอาคนดีๆ แม่นบ่ ฝรั่งมันก็สิเรียกเอาคนดีๆ กันตั๊ว เดี๋ยวเบิ่งเจ้าของเฮ็ดเตบเสพอยู่ อยากได้คนหนุ่มๆ หล่อๆ รวยๆ ดีๆ เด้อ เพิ่นว่า สั่งเอา หาให้แหน่ เพิ่นว่า <laughs> ตื่น ตื่น ตื่นสาวตื่น หมู่เจ้าพากันไปฟังไสมาว่ามันหาผัวให้กันได้ หมู่เจ้าไปฟังไส มีแต่เขาตั๋วเอา แต่ขนาดว่าไปออกโรงเองหาเอง ยังบ่ได้แหม เฮ็ดจั่งใดคนอื่นหาให้มันได้ มันสิได้ที่นี่ มันบอกความเป็นจริงอะนะ บ่โลกสวย เว้าตรงๆ เนาะ ความเป็นจริงมันเป็นจั่งซั้นอีหลี อันโลกสวยเด้ เพราะว่า มีผัวฝรั่งแล้วมันรวย มันค้ำมันคูณเด้อ อยากได้มันก็ได้ ใช้หนี้ ธ.ก.ส. ให้ว่าติ ไถ่ที่ไถ่ทางให้ว่าติ สร้างบ้านสร้างหยังให้ว่าติ ซื้อรถซื้อลาให้ โอ้ย แต่ว่าไปฟังไสมาเนาะ มันก็ได้อยู่ หาลางคนเขาให้ เป็นบางส่วนเนาะ แต่ว่าเจ้าสิดวงดีไปถืกผู้นั้นบ่ล่ะ มันบ่ถืกง่ายๆ เด้อ ผู้เขาสิหา ผู้เขาสิมาปลดหนี้ปลดสินให้น่ะ ได้อยู่ได้ผัวเนาะ แต่ว่าอันสิหาผู้มาจุนเจือ จุนเจือเลี้ยงดู อุปถัมภ์ค้ำชูน่ะมันหายาก คันบ่ แต่ก็ดีคือกันล่ะ ถ้าได้ผัวฝรั่งมาน่ะ มันมีสิทธิ์รุ่งกว่ากัน เพราะว่าเฮามาหาเอา มาหาเอาต่างประเทศเอาจั่งซี้ก็ได้เด้ มาหาเฮ็ดงานเอาจั่งซี้ อันผู้ว่าอยากให้มี อยากได้ผัวฝรั่ง อยากให้ฝรั่งปลดหนี้ปลดสินให้น่ะนะ คิดใหม่แน่พี่น้อง <laughs> มันบ่มี ตั้งแต่เขาก็หากินหาอยาก พอล้ม พอรอดล้มรอดตายอยู่มั้ง แม่นบ่ เป็นหนี้ ธ.ก.ส. 500,000 หาผัวฝรั่งให้เย้แน่ว่าติ <coughs> เย้เพิ่นก็เฮ็ดเตบเสบอยู่ คือเห็ดเผิ้ง คือเห็ดเผิ้งเน่า เห็ดเผิ้งเฒ่า เน่าฝนนี่แหม อยากเรียกแต่สิ่งดีๆ ให้เจ้าของเด้ ฝรั่งมันก็สิเรียกสิ่งดีๆ ให้กับมันคือกันตั๊ว แม่นบ่ <laughs> ครับ ตั้งแต่เจ้าของยังได้สิ่งดีๆ ให้กับเจ้าของ ฝรั่งมันก็สิบ่เรียกสิ่งดีๆ ให้กับมันคือกันบ่ เนาะ เรียกเอาพุ้นเด้เพิ่น <laughs> สั่งเอาไป สั่งออนไลน์พุ้นเด้อ สั่งอันอยากได้ผัวฝรั่ง หาเอาแบบนั้นเอาแบบนี้เด้อ แต่ขนาดว่า ไปหาเองเอากระดอกกระเดี่ยเนาะ ไปหาไปลงพื้นที่หาเอาคักๆ แน่ๆ เนาะ ค่าตัว 800 จังซี้ มันบ่ได้เด้อ อยู่ตั้งแต่เช้าฮอดค่ำ ตั้งแต่ค่ำฮอดเช้าจนว่าแจ้งจ่ายค่ายก็บ่ได้เด้อค่ะ อย่าว่าตั้งแต่ว่าอยากได้ผัวฝรั่งเถาะ หาเงินนำฝรั่งน่ะให้มันได้ก่อน <laughs> ขั้นตอนแรกนะ แล้วคิดไปฮอดพุ้น อย่าคิดไปฮอดพุ้นว่าอยากได้ฝรั่ง ขั้นตอนแรกก่อนจะได้ฝรั่งน่ะ ไปหาเงินนำฝรั่งให้มันได้ก่อน เนาะค่ะ คันมันได้ง่ายปานนั้น เขาก็เป็นมาดามกันทั่วประเทศแล้วตั๊ว ผู้ชายไทยก็สิเป็นหมันเบิดแล้วตั๊วปานนี้เนาะ แม่นบ่ <coughs> คันมันได้มันก็ดีอะ ดีหยัง มีโอกาสลืมตาอ้าปากได้ ถึงมันบ่ให้กินให้อยาก เฮาก็มีโอกาสได้มาหาเฮ็ดการเฮ็ดงานต่างประเทศได้จั่งซี้ก็ดีคือกันเด้ คันมันได้เด้นี่ ทั้งหลายนี่ ที่เคยได้ยินมานี่เนาะ กินไปเว้าไป ไปหาผัวฝรั่ง ตัดสินใจไปหาผัวฝรั่งเลยเด้ ไปบ่รอด จอดบ่ถึง <laughs> คันเจ้าตัดสินใจสิไปหาเดินทางสายฝอเนี่ย ไปหาผัวฝรั่งแล้วเนี่ย เจ้าอย่าหยุด เพราะหยังวะติ ไปให้เขาตราหน้าแล้วว่าเป็นจั่งซั้นเป็นจั่งซี้ เห็นบ่ คันเจ้าหยุดกลางคัน ไปบ่รอดจอดบ่ถึง กลับมาบ้าน เขาเหยียบเด้ เขาพร้อมยำหัวเจ้าเด้ อันคนอยู่บ้าน <laughs> พี้แล้ว อันยำหัวเจ้าตั้งแต่ปากซอยพี้แล้วไป ยามเจ้าเข้ามาบ้าน โอ้ย มันเซาแล้ว มันไปบ่ถึง มันไปบ่ฮอด กูว่าละตั๊ว เอ็นตามันส่ำนั้นจั่งใดมันสิไปหาได้นะฝรั่งน่ะ ตั๊ว เขาดูถูกเด้ คันเจ้าตัดสินใจไปยืนในจุดฟอแล้วนะ สายฝอแล้วนะ ไปให้รอด จอดให้ถึง เนาะ <coughs> มันต้องใช้เวลาเด้ ไปหาผัวฝรั่งอะ บ่แม่นว่าไปได้เดือนสองเดือนสิได้โลดเด้ มันก็มีคือกัน ได้คือกัน แต่มันส่วนน้อย อันเจ้าของสิบ่มีบุญวาสนาฮอดปานนั้น แม่นบ่ <laughs> ก็แม่นหา 2 เดือน เดือน 2 เดือนได้นี่ก็แสดงว่าเขาบุญวาสนาดี แม่นบ่ อันเจ้าของนั้นบุญวาสนาชะตาบ่ดี มันก็ต้องใช้เวลาเป็นปี 2 ปีพุ้นเด้ ห่าลางคน 3 ปี ห่าลางคน โอ้ ไปบ่ฮอดจอดบ่ถึง กลับมาบ้าน มาเลาะหานำภูธร ภูธรพอได้เด้ ภูธรน่ะ คนเราเข้าเน็บแอวนี่ก็ได้แล้วเด้ ภูธรน่ะ <laughs> กันเจ้าไปหา อยากให้ฮั่งให้มีนั่น เจ้าต้องมีความอดทน ความสู้ในโลกกว้าง ในโลกอันตราย ในโลกมายา ว่าซั่นเถาะเนาะ เขาบอกบ่ได้กินเชียเนาะ แม่นบ่ คิดเบิ่งเด้อ คือหนูเว้า คันอยากได้ฝรั่งน่ะ คันตัดสินใจไปแล้วน่ะ ไปให้รอดจอดให้ถึง คันแม่นไปมาแล้วกลับมาแล้วนั่น บ่ได้นั่น เขาสิย่ำเจ้าเด้ <laughs> คนอยู่บ้าน คนในหมู่บ้านนี่แหละ เขาสิย่ำหัวเจ้าก่อน ว่ามันกลับมาแล้ว ไปเป็นจังซั่นจังซี่ กูว่าแล้วตั๊ว แม่นบ่ค่ะ ว่าเฮ้ย คันถ้าเฮาตัดสินใจสิไปแล้ว ต้องไปให้มันได้ ไปให้มันได้ดี แม่นบ่ได้ฝรั่งก็ให้มันรวย ให้ได้เงิน กลับมาบ้านอย่าให้เขาดูถูก แม่นบ่ค่ะ มีสองอย่าง คันไปเดินสายฝอไปหานำสถานที่บันเทิงแล้วน่ะ บ่รวยก็ได้เงิน โอ้ บ่ได้เงินก็ได้ผัวฝรั่ง เอาให้มันได้อิหยังสักอย่างเนาะค่ะ อย่าเป็นอันได้ความเป็นขี้เมามาเด้อ <laughs> บ่รวยก็บ้าเขาว่า <laughs> คันไปอยู่จุดนั้นแล้วบ่รวยก็บ้าเขาว่า เนาะค่ะเนาะ สุอัวเว้าสู่ฟัง มันบ่มีแท้ดอกอันว่า บอกให้หมู่หาผัวให้ เอาบักรวย เอาบักจังซั่น เอาบักจังซี่ เอาบักดีๆ เอาบักอันให้กินให้อยาก เอาบักนั่นบักนี่ บักรวยๆ เศรษฐีเด้อ คันบ่ดีบ่รวยกูบ่เอาเด้ เพิ่นว่า เลือกสิ่งดีๆ ให้กับเจ้าของ บัดฝรั่งมันก็สิบ่เลือกสิ่งดีๆ ให้กับมันบ่เนาะ มันก็สิเลือกสิ่งดีๆ ให้กับมันอยู่เด้ ว่าก็ได้ อยากได้ไปหาเอา ไปเรียกเอา ไปสแกนเอา บักใดดี บักใดเป็นตาให้กินให้อยาก บักใดเป็นตาขี้เหนียวขี้หยังก็อย่าเอา ก็เห็นเขาได้บ้านหลังใหญ่ก็อยากได้ สิมาหาทางลัดให้เขาหาให้มันหาบ่ได้ดอก สแกนให้ไผบ่ได้เนาะค่ะ อยากได้ไปหาเอา คันเดินทางสายฝอแล้วไปอยู่ในจุดนั้นแล้วนะ ก็ไปให้มันรอด จอดให้ถึง อย่าไปเคิ่งๆ กลางๆ กลับมาให้เขาย่ำหัว ย่ำหัวตั้งแต่ปากซอยฮอดท้ายซอยกักเด้อ สิบอกให้ คันเจ้ากลับมาเจ้าบ่ได้ดีนะ <laughs> แม่นบ่ได้ดีก็ต้อง <coughs> แม่นบ่ได้ผัวฝรั่งก็ต้องได้เงิน มาเฮ็ดนั่นมาเฮ็ดนี่ แม่นบ่ค่ะ เขาบ่ย่ำดอกจังซั่น อันถ้ากลับมาเฮ็ดตูสุตีสิ บ้าๆ บอๆ นั่นเขาย่ำแท้ <laughs> เนาะ คือว่าหั่นล่ะ มันก็ให้อยู่ คันถืกผู้มันดีอะนะ คันผู้มันบ่ดีมันก็บ่ได้ให้กิน หามเจ้ามาเฮ็ดอยู่นำข่อย เจ้ามานำข่อย เจ้าก็มาอยู่ต่างประเทศ เจ้ามานำข่อย เจ้าก็มาหาเฮ็ดหากินเอง ซั่นตั๊ว ส่วนมากสิเป็นจั่งซั้นเนาะค่ะ อันผู้โชคดีหลายเติบอยู่ อันฝรั่งเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ให้ ซื้อนั่นซื้อนี่ให้ ก็ถือว่าบุญวาสนาชะตา กีเขา แม่นว่า บัดกีเจ้าของกีบ่อน ค้ำบ่คูณ กีบ่โชคบ่หมาน กีอับสี กีอุดสูนั่นก็ยอมรับไปเด้ เจ้าของบ่มีบุญวาสนากีของเขาแหม แม่นบ่ กีพาทุกข์พายากว่าติเขาว่า <laughs> กีพาร่ำพารวยก็มีเด้ กีค้ำกีคูณน่ะ แม่นบ่ แม่นเด้ ผมเอาโอว่าแม่นล่ะ เนาะค่ะเนาะ ไปหาเอาโลด อย่าให้หมู่หาให้ อย่ามาบอกเขาหา เอาจังซั่น เอาจังซี่ เอาบักรวยๆ เอาบักดีๆ ให้ มันหากันบ่ได้ ฝรั่งมันก็อยากได้ดีของมันคือกัน มันก็อยากคัด อิหยังก็ คัดสรรของดีๆ ให้มันได้คือกัน แม่นบ่ บ่แม่นตั้งแต่เฮาอยากได้ของดีๆ เด้ ฝรั่งมันก็อยากได้ของดีๆ คือกันเด้ อันผู้เฮ็ดอยู่เตกเสก เฒ่าก็เฒ่า เหี่ยวก็เหี่ยว คือเห็ดเผิ้งตากฝน คือเห็ดเผิ้งเฒ่าตากฝนนี่ เขาก็บ่เอาเด้ อยากได้ดีๆ รวยๆ ก็ได้ แล้วก็เบิ่งเจ้าของซะก่อนนะ จั่งค่อยบอกเขาเอาหาดีๆ รวยๆ หล่อๆ ให้ แม่นบ่ แม่นบ่ค่ะ อย่าเครียดเด้อ เว้าหยอก เว้าม่วนหัวม่วนกัน ฝากกดแชร์ กดติดตามให้ส้มโอด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ พ้อกันคลิปใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย